ข่าวต่างๆในโลกใบนี้มี2ชนิดด้วยกัน 1ก็คือข่าวดี และ2ก็คือข่าวไม่ดี ข่าวดีเป็นข่าวเชิงสร้างสรรค์ เป็นข่าวที่เราดู เราฟัง เราติดตาม เราจะเกิดความรู้สึกที่ดี เกิดแรงบันดาลใจ เกิดความรู้สึกชื่นชมยินดีและดีใจ มีความรู้สึกที่งดงามในความรู้สึกของเราแต่ถ้าเป็นข่าวที่ไม่ดีจะเป็นข่าวในเชิงไม่สร้างสรรค์ เป็นข่าวเชิงลบ เป็นข่าวที่เราฟังแล้วรู้สึกไม่ดี รู้สึกกลัว รู้สึกหวาดระแวง รู้สึกไม่ไว้วางใจในชีวิต รู้สึกถึงความท้อแท้ ความสิ้นหวัง ความรู้สึกเศร้าใจต่างๆนานา แล้วเราเลือกที่จะรับฟังรับชมข่าวดี หรือว่าเราเลือกที่จะรับฟังรับชมข่าวที่ไม่ดี ข่าวต่างๆนั้นมีทั้งภาพและเสียง และภาพและเสียงที่เรารับชมรับฟังนั้น มีอิทธิพลอย่างมากต่ออารมณ์และความรู้สึกของเรา ส่งผลต่อความคิดความเชื่อของเราโดยตรง ดังนั้นเมื่อเราเสพข่าว เมื่อเราดูข่าว เมื่อเราฟังข่าว สิ่งสิ่งนั้นจึงเข้าสู่สมองของเรา ทำให้สมองเราจดจำ และสมองของเราก็จะสร้างเรื่องราวจากข่าวต่างๆนั้น ให้ปรากฏขึ้นเป็นจริงในชีวิตของเรา เมื่อเราเลือกที่จะเสพแต่ข่าวดีๆ เลือกที่จะดูแต่สิ่งดีๆ เลือกที่จะฟังแต่สิ่งที่สร้างสรรค์ เราก็จะได้รับชีวิตที่ดีที่สร้างสรรค์ ได้รับชีวิตที่เป็นบวก แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเราไม่เลือก หรือเราฟังแต่ข่าวลบๆ ฟังแต่ข่าวที่ไม่ดีที่ไม่สร้างสรรค์ ชีวิตของเราก็จะเป็นไปในแบบนั้น เพราะสมองของเราจดจำ จิตใจของเราบันทึกเอาไว้ และก็จะนำพาดึงดูดแต่สิ่งต่างๆ ที่เราเลือกให้ความสนใจด้วยการดูด้วยการฟังด้วยการรับชมรับข้อมูลต่างๆ เหล่านั้นเข้ามาในชีวิตของตัวเราเอง